สวัสดีครับเพื่อนๆขอ raid กิลกาเมสนะครับผมก็ใช้เซตโทจิของพี่มาเลยนะครับผมเข้ามาก็วางตัวพิซซ่าก่อน wave ที่ หนึ่ง จะเริ่มนะครับเงินเด้งขึ้นมาใน wave ที่ หนึ่ง เราจะวางตัว Speed Wagon นะครับผมและปลาย wave ที่ หนึ่ง มีเงินเด้งเราจะอัพ Speed Wagon นะครับผมเงินเด้งขึ้นมาใน wave ที่ สอง เราจะวางโทจิทั้งหมด สาม ตัวนะครับผมตัวแรกเราจะวางติดทางเข้าฐานเลยนะครับผมตัวที่ สอง เราจะไว้ตรงทางแยกด้านขวานะครับและตัวที่ สาม ก็ทิ้งระยะห่างจากตัวแรกด้านหลังสุดไปนิดนึงนะครับให้พ้นระยะโจมตีนะครับผมหลังจากนั้นเราจะทำการปั๊มเงินนะครับเราจะให้โทจิของเรากำจัด monster มีเงินเด้งขึ้นมาเราจะปั๊มเงินใน wave ที่สามนะครับเงินเด้งขึ้นมาใน wave ที่สี่นะครับเราจะปรับโทจิของเราไปอยู่ในขั้นที่หนึ่งนะครับ โดยโทจิสองตัวหน้าเราจะปรับเป็น strong นะครับผมเพื่อจะตัดกำลัง monster นะครับผมและเงินเด้งใน wave ที่ห้านะครับเราจะทำการอัพโทจิด้านหลังของเราไปหนึ่งขั้นนะครับแล้วก็ไปปั๊มเงินที่ตัวพิซซ่าแล้วก็ตัว Speed Wagon นะครับเงินเด้งขึ้นมาใน wave ที่หกนะครับเราจะอัพตัวโทจิด้านหลังของเราขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะครับผมแล้วก็ไปปั๊มเงินตัวพิซซ่ากับตัว Speed Wagon เลยนะครับผมรอเงินใน wave ที่เจ็ดเด้งขึ้นมานะครับเราจะทำการอัพตัวโทจิด้านหลังนะครับผมแล้วก็กด skill เคลียร์ wave เลยนะครับผมหลังจากนี้เราจะมาดูที่ตัวพิซซ่านะครับเราจะอัพพิซซ่าไปอยู่ในขั้นที่เก้านะครับผมเมื่อพิซซ่าอยู่ในขั้นที่เก้าแล้วนะครับเราจะไปอัพที่ตัว Speed Wagon ตัวเดียวจนกว่าจะตันนะครับผมเงินที่เหลือจากการอัพ Speed Wagon นะครับเน้นให้มาวางตัวคาตาคุริก่อนนะครับผมให้มีรัศมีการโจมตีทั้งสามเส้นทางเลยนะครับเราต้องการให้คาตาคุรินะครับผม slow มอนนะครับเพื่อจะถ่วงเวลาให้โทจิของเราใช้ skill ในการเคลียร์ wave นะครับผมหลังจากนั้นเราก็เน้นปั๊มเงินที่ตัว Speed Wagon เลยนะครับผมและมีเงินเหลือที่จะวางคาตาคุริได้นะครับก็ให้ขยับการวางคาตาคุริขึ้นไปด้านหน้าอีกนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อจะ slow มอนก่อนจะเข้ามาในระยะโจมตีของตัวโทจิเรานะครับผมเราจะใช้คาตาคุริในการ slow มอนเพื่อชะลอการเดินของมอนนะครับผมแล้วก็ใช้โทจิของเราใช้ skill ในการเคลียร์ monster นะครับผม raid กิลกาเมส monster ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้น monster สะสมในใน raid นะครับประมาณสอง wave ก็จะทำให้เราค้าง wave แล้วนะครับผม เมื่อปั๊ม Speed Wagon ตันแล้วนะครับผมก็ให้ไปลงตัวไอเซนเลยนะครับผมแล้วค่อยๆอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มีเงินเหลือนะครับผมก็ให้มาเช็คตัวโทจินะครับว่าสองตัวหน้าของเราอัพแล้วหรือยังนะครับผมถ้ายังไม่ได้อัพก็อัพโทจิสองตัวหน้าให้ตันไปเลยนะครับผมส่วนตัวไอเซนนะครับผมเราก็ทำการอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมในระหว่างที่เคลียร์ wave นะครับผมให้เรามาดูที่โทจิของเราที่จะเคลียร์ skill นะครับผมเมื่อ skill เคลียร์แล้วนะครับถ้า wave ยังไม่ข้ามให้เรากดข้ามเองนะครับผมแต่ถ้าเขากดข้ามอัตโนมัตินะครับผมก็ปล่อยให้มอนสะสมไปนะครับผมใน raid กิลกาเมสนี่จะประมาณสอง wave นะครับก็จะค้างหนึ่งครั้งนะครับผม ให้เพื่อนๆมาดูที่โทจิเป็นหลักนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่มีเซตนี้แล้วนะครับผมเพื่อนๆนำไปเล่นได้ทุก raid เลยนะครับผมเราจะใช้ตัวโทจิเป็นตัวเคลียร์ wave นะครับผมโดยโทจิของเราจะกดใช้ skill ประมาณ wave ที่เจ็ดนะครับผมและหลังจากนั้นเราจะใช้การกด skill แบบ auto เลยนะครับผมก็ให้โทจิของเราเคลียร์ wave ไปนะครับผม ในช่วงที่ติด wave แบบนี้นะครับผมก็ให้เราเช็คที่ตัวโทจิของเรานะครับเมื่อเคลียร์ wave แล้ว monster จะหายหมดทั้งแผนที่เลยนะครับผม การเล่นแบบนี้เพื่อนๆอาจจะมองว่าเสียเวลานิดหน่อยนะครับผมแต่เพื่อนๆสามารถผ่านได้แบบสบายๆเลยนะครับผมถ้ามีเซตนี้ก็ค่อยๆเก็บไปนะครับผมถ้าเรามาเล่นคนเดียวก็โซโล่แบบสบายๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมอยากจะทำตัวอะไรนะครับผมเราก็ทำได้ด้วยตัวเองเลยนะครับผม ก็เซตนี้ทำทีมด้วยโทจินะครับผมจบเกมด้วยไอเซนนะครับผม slow ด้วยคาตาคุรินะครับผมแล้วก็มีตัวปั๊มเงินสองตัวก็คือตัวสปีดวากอนกับตัวพิซซ่านะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวสปีดวากอนนะครับผมก็สามารถใช้ตัวเซเบอร์กับตัวบูมาได้นะครับผมก็สามารถที่จะปั๊มเงินจนสามารถโคลนไอเซนได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็มาถึง wave ที่ สิบเก้า แล้วนะครับผมเมื่อโทจิของเราทำการเคลียร์ wave นะครับ monster ก็จะหายหมดเหลือแต่บอสนะครับผม เราก็รอบอสเดินมาเข้าสู่รัศมีการโจมตีของตัวไอเซนเรานะครับผมซึ่งถ้าจะให้ดีนะครับเพื่อนๆลองดูระยะการโจมตีของคาตาคุริเราก็ได้นะครับผมขยับคาตาคุริของเราให้มีรัศมีการ slow มอนนะครับผมให้อยู่ถัดเข้ามาในรัศมีโจมตีของไอเซนนะครับจะทำให้จบเร็วขึ้นนะครับผมอันนี้พี่ก็วางไปไม่ได้ปรับแก้อะไรนะครับผม monster ก็เข้ามาแล้วสองทางนะครับผมเหลือบอสตัวสุดท้ายที่กำลังจะเข้ามานะครับผมแต่ก็ติดสถานะ slow ของคาตาคุริก็เลยทำให้เราต้องรอระยะเวลาอีกนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ใช้เซตนี้เข้ามาเล่นนะครับผมก็ลองปรับดูนะครับผมเมื่อเรา อัพไอเซนของเราจนตันแล้วนะครับผมก็ขยับตัวคาตาคุรินะครับให้มา slow ในรัศมีการโจมตีของไอเซนก็ได้นะครับผมเมื่อบอสเข้ามาทั้งสามตัวเราก็ทำการโคลนเลยนะครับผมก็จะสามารถผ่าน raid guild ได้แบบสบายๆนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ PtomAllstar ด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเล่นเกม All Star Tower Defense อย่างสนุกสนานนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราพบกันในเกมนะครับวันนี้ PtomAllstar ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ